สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็อากาศสดใสมากเช้านี้ พ่อบ้านกำลังจะลาบหมูนะคะ เราจะทำลาบคั่วหมู เดี๋ยวมาดูวิธีการทำลาบคั่วหมูกันค่ะ ก่อนอื่นแม่ก็จะมาล้างผักนะ เตรียมรอพ่อบ้านลาบหมูเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันนะ ผักวันนี้ก็จะมีนี่ค่ะ ผักชีหรือผักป้อมนะคะ แล้วก็มีถั่วพู และอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไปเก็บตอนนี้ก็คือ ผักไผ่ ไปเก็บผักไผ่กันค่ะ โอ้ย ผักไผ่ที่ปลูกนะคะ แม่ปลูกไว้นานแล้วนะ เก็บกินบ่อยค่ะ อยากให้มันแตกยอดบ่อยๆ แล้วก็เด็ดยอดมันนะคะ และมันก็จะแตกกิ่งมาเอง อันนี้ได้จากการชำนะคะ นี่ เก็บเลย ใส่เยอะยิ่งหอม แต่ว่าเราไม่มีหอมด่วนนะ หรือใบสะระแหน่นะคะ วันนี้ใช้ นี่ ผักไผ่ ต้มเครื่องในไว้นะคะ ได้ที่แล้วนะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีไส้นะคะ ไส้ใหญ่ไส้เล็ก แล้วก็มีหนังหมูนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักไว้ให้เย็น เสร็จแล้วก็หั่นนะคะ เก็บผักกับลาบก่อนนะพ่อ
ครับผม
ผักกับลาบของเราวันนี้ก็จะเป็นผักข้างรั้วนะคะ นี่มาดูกัน ตรงนี้พ่อปลูก ก็เป็นคนปลูกนะคะ ว้าว ดีปลีค่ะ นี่ก็คือดีปลีนะ สุกแล้วเนี่ยนะคะ สุกแล้ว เอาใบมันสักสองสามใบก็พอนะคะ อ่ะ สามสี่ห้าใบก็เด็ดไปนะคะ พอละ หลังจากนั้นก็เป็น เนี่ย ผักไผ่ เอาอีกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะ ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ เพราะว่าแมงกินเนาะ แมงกินผักไผ่ อันนี้ใบโกสนไม่เอานะคะ เอาไว้ใส่คั่วแห้ม แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบเล็บคุดนี่แหละ นี่ พันธุ์เดียวกับเล็บคุดละมั้ง ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าเห็นคุณพ่อเก็บไปบ่อยนะคะ ไปเก็บต่อ พวงนะทุกคน มีไหม มันแก่ทุกคนนะคะ มันแก่ๆ หลังจากที่เก็บผักเรียบร้อยนะทุกคน ก็มาโขลกกระเทียมนะคะ ตอนนี้ก็จะเจียวกระเทียมแล้ว ลงไปเลย ว้าว เจียวให้หอมๆ เลย พอเจียวกระเทียมเสร็จนะคะ เราก็จะตักขึ้นพักไว้ หลังจากนั้นเราก็จะมาคั่วพริกลาบนะคะ เจียวพริกลาบต่อ หลังจากนั้นเราก็มาคั่วมันพริกลาบต่อ หอมมะแขว่นมากทุกคน นี่เป็นกระเทียมเจียวของเรานะคะ เหลืองๆ เลย รีบซอยเครื่องในจ้ะ อันนี้คือมัน และนี่ก็คือเครื่องปรุงแน่ของเราในวันนี้นะคะ ลาบหมู เดี๋ยวรอพ่อบ้านมาโซะ โซะในภาษาเหนือที่นี่ก็คือการผสมหรือคลุกเคล้านั่นเองนะ นี่เดี๋ยวมาดูค่ะ ขั้นตอนว่าทำกันยังไง เร็วๆ จ้า
ใส่เนื้อครับ
ใส่หมูนะคะ หมูที่ลาบไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไป นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะว่าทำทานกันเอง ล้างมือแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
<laughs> ใส่ลงไป หลังจากนั้น เครื่องในนะคะ เป็นตับเป็นอะไร แล้วก็มีนี่ เครื่องในหมูนะคะ แล้วก็หนังหมู ไส้หมูนะคะ ใส่ลงไป ปึ๊บ อ้าว เรียบร้อย ผักป้อมลงไปหน่อยนึง ตามด้วยผงนัว ใส่ลงไป เกลือนะคะ เป็นเกลือป่นนะคะ ลาบเราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ ลาบทางเหนือเขาจะใช้เกลือค่ะ นี่เพื่อไม่ให้มันคาวเนาะ หลังจากนั้นตามด้วยผงปรุงรส เนี่ย ปลายช้อนนะคะ นี่ใส่ลงไป แล้วก็กระเทียมเจียว เอาใกล้ๆ เลย กระเทียมเจียว เจียวเหลืองๆ หอมๆ นี่ อุ้ย หอมโซะเจ้า อ่ะ หลังจากนั้นตามด้วยนี่ พริกลาบคั่วหอมๆ ใส่ลงไปป่อมัน นี่ อ่ะ ใส่แค่นั้นก่อน เดี๋ยวมันจะเผ็ด เดี๋ยวลูกกินไม่ได้นะคะ อ่ะ เรียบร้อย โซะเลย เอาคลุกเคล้า ถ้าเป็นแม่นะ ถ้าสูตรแม่นะ แม่จะใช้ถุงมือนะคะ คลุกเคล้าไปเลยนะ มันจะได้เข้าเนื้อนะคะ แต่แบบนี้ก็ถนัดใครถนัดมันนะคะ พ่อบ้านเขาถนัดแบบนี้เนาะ สูตรใครก็สูตรใครเนาะ อื้อหือ จะตักแบ่งไปคั่วนะคะ เราจะทำการคั่วนะ อ้าว ตอนนี้ลาบหมูเราก็จะเตรียมเสิร์ฟแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือลาบคั่วที่เราไปคั่วมาเมื่อกี้ อื้อหือ น่าทานมากๆ ดูใกล้ ลำแต๊ก่อ
อร่อย
สุดยอด มาจ้ำข้าวกันสักกำ สุดยอด นี่ก็คือการดาขันโตกแบบทางเหนือนะคะ เขาจะใส่ขันโตกแบบนี้ แล้วก็มีผักกับลาบนะคะ อยู่ข้างๆ นี่ก็คือลาบหมูดิบนะคะ ส่วนนี้ก็คือลาบหมูคั่วของเรานะคะ น่าทานมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ